พอมันขาดปุ๊บนี่มันจะเบาโล่ง มันเคยคิด เป็นปกติแล้วเชื่อว่ามีเราคิดเรื่องนั้นน่ะ แต่มันกลับกลายเป็นว่า ทำไมมันโล่งไปหมดแล้วมันโล่งแล้วมันไม่คิดนะขนาดนั้นมันจะไม่คิดนะเพราะมันคิดไม่ได้ ขณะที่มันรู้แจ้งมันจะคิดอะไรไม่ได้เลย มันจะมีแต่ความบริสุทธิ์เพียวๆอยู่อย่างนั้นน่ะชั่วระยะเวลาที่มันกำลังเสวยความรู้นั้น แล้วสักพักหนึ่งมันก็จะกลับมาทำงานเหมือนเดิม กลับมาทำงานมาคิดมานึกมามีอารมณ์มาจดจำมีรับรู้มันกลับมารับรู้มาทำงานเหมือนเดิมปรุงแต่งเหมือนเดิมนะ แต่มันแปลกตรงที่ว่าเอ้า ทำไมมันไม่ต้องทำอะไร เอ้าทำไมมันไม่มีความรู้สึกว่าเรากำลังคิดเลย ทั้งๆที่เราคิดอยู่พูดอยู่เนี่ยแต่มันกลับมีความรู้สึกว่าเอ้าทำไมมันไม่มีเราอยู่ตรงนี้เลย แต่ก่อนมันมีเราอยู่ตรงนี้แต่ก่อนมันเห็นความคิดเป็นความคิด แต่ตอนนี้มันกลับ มันไม่ใช่ความคิดแต่มันเป็นอะไรบางอย่างแค่นั้นเองที่มันเนี่ยกระเพื่อมพูดอยู่เนี่ย มันไม่รู้จะเรียกสิ่งนี้ว่าอะไรด้วยซ้ำ ตรงนี้ มันจะเกิดขึ้นกับพวกเรา แล้วมันจะเริ่มกลับมาค่อยๆเข้าใจอ๋อ ทุกอย่างมันมีขึ้นมาเพราะเรา ไปถือครองมันเองเหรอ สัตว์โลกเขามาถือครองสิ่งเหล่านี้นะ สิ่งที่ไม่มีตัวนี่นะมาถือครองให้มันเป็นเราเนี่ยนะ มันจึงแบบ สลดสังเวช จะบอกว่าโอ้น่าสงสารมากสัตว์โลก